โอเคครับทุกคนและสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมเกี่ยวกับข่าวสารล่าสุดของ Kaiju universe ผมจะพาทุกคนมาดูข่าวสารใหม่ล่าสุดของทาง Kaiju universe กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากที่คลิปแบบนี้นั้นก็ได้ห่างหายกันไปอย่างเนิ่นนานเลยนะครับผมตั้งแต่มันไม่มีก็อดซิลล่านั่นเองนะครับก็ไม่แน่นะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายก็ได้นะครับที่ผมทำข่าวสารของ Kaiju universe นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนตัวเกมมันกำลังจะทำให้เป็นเกมใหม่แล้วนะครับผมซึ่งมันก็จะลดกลิ่นอายของความเป็นก็อดซิลล่าหรือว่าความเป็นเกม kaiju universe ของเราแบบก่อนที่เราคุ้นเคยกันนั่นเองนะครับก็ให้ทุกคนได้ทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้ Kaiju universe เนี่ยไม่มีก็อดซิลล่าแล้วนะครับผมส่วนใหญ่แล้วตอนนี้จะมีอัปเดตแต่พวกไคจูที่เป็นไคจู original ของเขานะครับหรือว่าไคจูแบบที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ไม่มีตัว remodel เป็นตัวเก่าๆแล้วนั่นเองนะครับก็อย่างเช่นเห็นไหมพวกเนี่ยนะครับผมพวกตัวใหม่ๆนะครับผมโบไคเซนหรือว่าตัวนี้นะครับผมที่กำลังจะเป็นตัวใหม่ที่จะอัปเดตมานะครับผมรวมไปถึงทางด้านของไอ้พวกเนี่ยกาแมนด้าอะไรอย่างเงี้ยอินเซเนลอสนะครับผมก็พูดตรงๆเลยว่าเป็นตัวละครใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับผมตัวละครเก่าๆเนี่ยก็ไม่ค่อยมีกันแล้วนะครับนี่คือแบบอัปเดตหลังๆมาเนี่ยตัวใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับผมเนี่ยเห็นไหมคาเกริวอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูข่าวสารกันแบบล่าสุดของตัวเกมกันหน่อยนะครับผมว่ามันมีการอัปเดตอะไรมาให้ทุกคนได้ทราบกันบ้างนะครับผมก็คือง่ายๆเลยนะครับผมตัวละครตัวต่อไปที่จะมาใน Kaiju universe นะครับผมต่อจากเจ้ากามันด้าตัวนี้นะครับผมที่เป็นตัวภูเขาไฟตัวก้อนหินพ่นไอ้น้ำตัวนี้เนี่ยนั่นก็คือจะเป็นทางด้านของเจ้าตัวนี้นะครับผมนะตัวนี้เลยนะครับก็คือตัวละครที่มีชื่อว่าโมเคชนะครับผมนะไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่าน่าจะประมาณนี้นะครับผมนะเป็นตัวละครที่น่าจะมี skill อะไรต่างๆให้เราได้ลองเล่นกันดูนะเพราะว่ามีเหมือนกับเป็นลักษณะโลโก้เหมือนของธนูตรงนี้ด้วยนะครับน่าจะเป็นตัวละครแบบสายซันไนนั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นทางด้านของเจ้าตัวนี้นะผมว่าจะเป็นตัวนี้แน่นอนนะครับผมที่เป็นรูปมาก่อนหน้านี้นะแล้วก็ตัวละครถัดไปจากนี้อีกใช่ไหมก็คือน่าจะเป็นทางด้านของตัวนี้ต่อนะครับแต่ก็ไม่รู้คือตัวอะไรนะก็จะสังเกตได้เลยนะครับว่ามันไม่มีตัวละครที่เกี่ยวข้องกับก็อดซิลล่าแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีข่าวใหญ่ตรงนี้ด้วยนะครับผมข้างล่างตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาอ่านให้ดูกันเนาะแล้วก็ตรงนี้เขาก็บอกไว้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอโมเคทเนี่ยก็ต้องมาอาทิตย์นี้นะครับผมที่ผมลงคลิปเนี่ยแต่ว่ามันน่าจะต้องทำการเลื่อนไปอาทิตย์หน้านั่นเองนะครับผมก็ไม่เป็นไรก็คงจะเป็นวันที่เท่าไหร่วะประมาณสักอีก 3-4-5 วันก็คือวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับทุกคนคลิปนี้จะลงก่อนนะก็ลองนับวันดูก็แล้วกันนะครับวันนี้วันที่14เนาะอ่ะแล้วก็นี่เลยครับผมข่าวสารใหญ่อีกอันนึงนะครับผมมาเป็นแบบโอ้โหบทบรรยายเลยนะครับผมเดี๋ยวมาแปลให้ดูดีกว่านะครับแล้วก็จะพาไปดูรูปกันด้วยนะครับก็อ่ะคำแปลตามนี้เลยนะครับเขาบอกมานะว่าในขณะที่เรากำลังเร่งอัปเดตโมเคสนะครับหรือว่าตัวธนูเมื่อตะกี้นะครับผมในสัปดาห์นี้เราอาจจะแบ่งปันสิ่งต่างๆมากมายที่เรากำลังทำเบื้องหลังให้คุณได้ทราบนะครับผมก็เขาบอกมานะว่าฉันมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะประกาศว่าแผนที่เกมใหม่เอี่ยมกำลังอยู่ในระหว่างการพัฒนานี่น่าสนใจนะครับแต่ก็ไม่รู้จะเป็นแบบไหนเนาะแล้วก็ทีมพัฒนาได้ทำงานอย่างหนักมากในเรื่องนี้ในช่วงเวลาไม่กี่เดือนที่ผ่านมาและไม่เหมือนกับแผนที่เบต้าปัจจุบันของเราแสดงว่าพวกโตเกียวอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะคงหายไปหมดแล้วนะครับผมแผนที่นี้จะเป็นรูปแบบใหม่หมดพร้อมทั้งทรัพยากรแผนที่สภาพแวดล้อมและเมืองใหม่ทั้งหมดเราวางแผนให้แผนที่นี้กลายเป็นแผนที่ฉบับสมบูรณ์สำหรับโลกจักรวาลไคจูใหม่ก็น่าเป็นประมาณว่า New Kaiju Universe นั่นเองนะครับก็คือเกมใหม่ของเขาแหละที่เราสร้างมา ตั้งแต่การ rebrand ก็คือสร้างมาตั้งแต่การไม่มีก็อดซิลล่านั่นเองนะครับผมแผนที่นี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวและเรื่องราวหลายท่านถามถึงเหรอคืออะไรวะก็ประมาณว่าเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวใหม่แหละนะครับรวมไปถึงการ รากฐานของหน่วย NPC กองทัพเรือและทหารของเราด้วยก็จริงๆทุกคนน่าทราบกันดีนะครับว่า Kaiju universe เนี่ยมีรถถังด้วยนะครับแต่ไม่รู้มันหายไปไหนก็อาจจะเป็นเพราะสาเหตุนี้นะครับที่เขาออกไปกำลังพัฒนาอยู่นั่นเองนะครับผมโดยขณะนี้ sculptor ต่างๆหรือว่านักทำโมเดลเนี่ยกำลังทำงานอย่างหนักปรับแต่งภูมิประเทศนะครับผมแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายสร้างโมเดลจำลองหรือว่าโมเดลเนี่ยพื้นผิวต่างๆก็กำลังทำงานอย่างหนักเช่นเดียวกันแล้วก็เขาบอกนะครับว่าแม้ว่าเราจะไม่พร้อมจะประกาศวันวางจำหน่ายก็คือวันอัปเดตแหละนะครับแต่คุณสามารถคาดหวังที่จะเห็นตัวอย่างเพิ่มเติมของแผนที่ใหม่ในอีกไม่กี่สัปดาห์หรือเดือนข้างหน้าขณะที่เรากำลังเตรียมความพร้อมกับการอัปเดตครั้งใหญ่ล่าสุดของเรานะครับก็ง่ายๆเลยนะครับผม Kaiju universe ที่กำลังเป็นไปหลังจากนี้เนี่ยคงจะมีอะไรใหม่ๆอย่างแน่นอนนะครับผมที่มันจะไม่เหมือนกับเมื่อก่อนแล้วนะครับอย่างเช่นเห็นไหมเขาก็ลงเป็นรูปเรือรบมานะครับผมนะแล้วก็ถ้าใครจำได้นะครับก่อนหน้านี้ก็เคยมีเป็นเรือรบมาแล้วนะครับแต่มันก็ยังไม่เอาเข้ามาสักทีหนึ่งนะครับก็แปลกใจเหมือนกันแล้วนี่ก็คือจะเป็นสิ่งปลูกสร้างนั่นเองนะครับก็เฉยๆไปแต่ว่าสิ่งสำคัญนะครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับนี่ก็คือเป็นคอนเซปต์ใหม่ของแผนที่ของ Kaiju universe นั่นเองนะครับจะเห็นได้ว่านะครับผมเป็นแผนที่ที่ใหญ่มากแล้วก็ดูไม่คุ้นชินเลยนะครับผมกลายว่าแบบ ไม่ใช่แบบที่เป็นก็อดซิลล่าเหมือนเมื่อก่อนที่เราคุ้นเคยแล้วนะครับอย่างเช่นโตเกียวอิสลาเดมาร่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือไม่น่ามีแล้วนะครับอารมณ์แบบ creature เลยนะครับผมก็คือจะมีทางด้านของ Badland Desert นะครับผมเนี่ย Charred Badland Sakura Blossom เหรออะไรวะเนี่ย Atlantis นะครับมี World Tree Garden Sakura Blossom มี Frost Bitten Iceberg นะครับมี Desert Savanna Mushroom แล้วก็ Mushroom Forest แต่ว่าไม่มีเมืองเฉยเลยเว้ยเฮ้ยผมรู้สึกแปลกใจนะทำไมไม่มีเมืองก็ไม่รู้นะครับสำหรับคอนเซปต์นี้นะแต่ผมว่าเมืองน่าอยู่แถวนี้แน่นอนนะครับก็จะมีเป็นภูมิประเทศนะครับผม biome ที่แตกต่างกันไปนะครับผมมีเป็นป่ามีเป็นทะเลทรายมีเป็นหิมะอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับแต่ผมก็มองว่ามันแปลกๆอยู่ดีแหละมันคือมันเขาเรียกอะไรมันหายจากความเป็น Kaiju universe ที่เราได้คุ้นเคยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยนะก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้ายก็ได้นะไม่แน่นะที่ผมทำเกี่ยวกับข่าวสาร KU นะครับเพราะว่ามันเขาเรียกอะไรอ่ะมันเหมือนกับมันกำลังจะทำแบรนด์ใหม่ทำเกมใหม่ที่แบบไม่ให้นึกถึงก็อดซิลล่าอีกแล้วนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจเขาแหละว่าเขาโดนลิขสิทธิ์นะครับทุกคนนะเห็นไหมตัวละครต่างๆก็ไม่กลับมาเลยนะขอแบบก็เฮเซเบอร์นิ่งกลับมาในร่างที่แบบดูดีกว่าเดิมก็ได้นะแต่ skill เดิมผมก็ยังแบบทำให้นึกถึงอดีตเลยนะครับแต่นี้ก็คือเขาไม่ทำอะไรเลยทุกคนผมก็งงเหมือนกันนะครับผมนะหรือว่าเขาจะนะไม่มองข้างหลังแล้วก็จะพุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับยังไงก็รอติดตามกันต่อไปก็แล้วกันนะครับสำหรับข่าวสารใหม่ล่าสุดของ Kaiju universe นะครับผมนี่รอดูนะครับไอตัวใหม่เนี่ยเดี๋ยวเร็วๆนี้แหละคงจะมานะครับผม